ไม้บุกตัวใหม่ของ ALP มาแล้วนะครับ กับ ALP Asura นะครับ ตัวนี้เป็นไม้บุก 6U นะครับ มี 3 สีด้วยกันนะ โดยสเปคของไม้ตัวนี้จะเป็น 6U นะครับ ค่อนข้างหนักหัวนะครับ balance อยู่ที่ 300 บวกลบ 5 นะครับ แล้วก็ก้านเนี่ยจะเป็นก้านค่อนอ่อนนะ จะไม่ใช่ก้านแข็งนะ ตัวไม้เนี่ยก็จะมีตัวหมุดไว้รองรับสำหรับการขึ้นเอ็นสูงๆด้วยนะครับ รองรับปอนด์สูงๆได้สบายนะครับ เฟรมของตัวนี้ใส่เทคโนโลยีกันสะท้านมาด้วยนะครับ สามารถซับแรงได้นะครับ เวลาเราปะทะลูกอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยสะท้านเนาะ รวมถึงความคล่องตัวที่มันเป็น 6U เนี่ย มันคล่องตัวสูงมากๆนะ หลายๆคนจะสงสัยว่า 6U เนี่ยมันบุกได้จริงเหรอ มันบุกได้นะครับ และมันก็เน้นคล่องตัวนะครับ ถ้ามือใหม่มาเล่นไม้ประมาณเนี้ยตีได้สบายนะครับ แล้วก็จะไม่ติดเรื่องน้ำหนักด้วย น้ำหนักมันเบาอยู่แล้วนะครับ มือใหม่เนี่ยจะค่อนข้างชอบไม้กลุ่มนี้มากๆนะครับ แล้วก็เดิมๆจากโรงงานเนี่ยเขาก็ขึ้นเอ็นมาให้ประมาณ 24 ปอนด์นะ เดิมๆจากโรงงานเนี่ยสามารถตีได้เลยนะครับ คือสั่งมาปุ๊บไม้ก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ คุณก็สามารถหยิบไปตีได้เลย ส่วนใครอยากจะแต่งเอ็นนะครับ ซื้อมาปุ๊บแล้วอยากแต่งเอ็นเนี่ยก็สามารถไปขึ้นได้เต็มที่เลยนะ ที่ 28 ปอนด์คุณก็สามารถขึ้นได้ตามสบายเลยนะครับ ไม้ตัวนี้เหมาะใครมือใหม่มือกลางตีได้สบายนะครับก็เหมาะกับคนทุกกลุ่มนั่นแหละนะครับ แล้วใครสนใจไม้รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะ ก็สามารถสั่งซื้อและจัดในตะกร้าได้เลย